ก็สวัสดีกันด้วยนะครับผม อยู่กับผมบอส JVX Studio นะครับผมวันนี้ก็จะพามาดูแผนใหม่นะ วันนี้ก็เป็นวันพฤหัสแล้วเขาอัปเดตแผนมาเรียบร้อยแล้ว แต่จากที่ผมได้ไป ไล่ๆดูนะผมว่า ไม่ค่อยมีแผนใหม่เท่าไหร่นะ แต่วันนี้ผมจะมาแนะนำแผนใหม่นะ ผมเพิ่งเคยเห็นแผนนี้เหมือนกัน แต่อาจจะไม่ได้โดดเด่นอะไรมากนะครับผม เพราะว่า อัปเดตวันนี้ผมว่ามันไม่ค่อยมีแผนอะไรเด่นเท่าไหร่ แผน 4 1 4 1 2 3 ที่ว่ามี MF 2 ตัวนะครับผม ก็ยังอยู่ในอันเดิมนั้นอยู่ในทีมเดิมอยู่ สามารถเข้าไปดูใน playlist ผมได้ครับแล้วไปเลือก หาดูได้เลย ยังอยู่ในทีมเดิมอยู่นะผมยังไม่ได้อัปเดตหรือว่ายังไม่ลบไปไหนนะ ผมเห็นเยอะอยู่ 4 2 3 4 1 2 3 เห็นเยอะอยู่ครับผม แล้วก็ มันจะมีแผนของทีมหนึ่ง ที่ว่า AMF มันยืนใกล้ๆกันนะตัวนั้นผมกำลังหาอยู่นะผมไปเจอมาแล้วแต่ว่าลองเปลี่ยนดูแล้วมันไม่ได้นะ แต่ว่าเดี๋ยวรอมันอัปเดตอีกสักรอบหนึ่งก่อน รอทิ้งไว้สักแป๊บหนึ่งก่อนเดี๋ยวผมจะไปหามาให้นะครับผม โอเค วันนี้ก็แผนหลังห้านะผมตามที่ FC ขอมาว่าอยากได้ หลังห้าหาหลังห้ามาหน่อยผมก็ได้จัดมาให้นะผมเป็นแผน5-3-2นะครับผม โอเค ก่อนอื่นนะผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะให้ด้วยนะผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับผม โอเค เข้า Extra เลย User Information ไม่ได้พูดนาน โอเค แล้วก็เลือกไปที่ยุโรปนะครับ เป็นทีมจากยุโรปนะครับ นี่ เป็นทีมนี้เลยนะผมมอลโดวานะครับผม ประเทศมอลโดวานี่ ตัวนี้เลย นี่มอลโดวา มอลโดวา เสร็จปุ๊บ เราเข้ามาหน้า ทีมเรานะผมอีกเหมือนเดิม ทีมเรานี่ ก็จะเป็นตัวนี้ผม5-3-2นะผม มิดฟิลด์3ตัวนี้จะยืนติดกันเลยนะผม ยืนเรียงแถวกันเลย แล้วก็จะมีกองหน้า2ตัว มิดฟิลด์3ตัวนี้สามารถปรับเป็น DMF ได้นะครับผม ปรับเป็น DMF ได้ ทั้ง3ตัวเลย ปรับเป็น DMF ก็ได้ หรือว่าจะเป็น CMF ทั้ง3ตัวเลยก็ได้อีกเช่นกันนะครับ แต่ผมจะยืนเป็น CF นะ CMF กองหน้ากับสไตล์นี้เล่นเป็น Deep Lying Forward สักหนึ่งตัวก็ได้ไว้หลอก แล้วก็ไว้ต่อหนึ่งตัวก็ได้ หรือจะเป็น Target Man ก็ได้นะแผนนี้เราสำหรับกองหน้านะ กองกลาง ผมว่ามันก็มีตัวเลือกอยู่ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะ ผมว่าก็เป็น Hole Player แหละ Hole Player เอาไว้ขึ้นเกมก็ได้ หรือว่าจะเป็น Orchestrator แบบนี้ก็ได้ เล่นได้เหมือนกัน แต่ถ้าเป็น Box to Box ล่ะ ใส่ 2 ตัวนี้นะผมนี่ 2 ตัวนี้ใส่เป็น Box to Box เขาจะวิ่งเสริมเกม รุกแล้วก็เกมรับได้ดีนะผมแต่ว่าต้องเป็น Box to Box ที่อื่นเลยนะครับ เพราะว่ามันจะวิ่ง ขึ้นเลย ถ้าให้แนะนำนะผมว่า Box to Box 2 ตัว ก็สุดยอดเหมือนกัน แล้วครึ่งหลังค่อยใส่เป็น hole player ลงไปทั้งสองตัวเลยก็ได้แก้เกมนะ เปลี่ยนรูปแบบการเล่น ด้วยจะ box to box หนึ่งตัว แล้วก็จะเป็น organizer ตัวนี้อีกหนึ่งตัวก็ได้นะครับผมไม่ขึ้นเกมจากแนวลึกนะ แล้วก็ตัวกลางนี่ก็เป็น anchorman ยืนปักไป หรือว่าถ้าใครเล่นกลางเก่งๆ แล้วก็ไม่ต้องใส่ anchorman ก็ได้นะ ผมก็ใส่เป็น box to box หนึ่งตัว แล้วก็สองข้างนี้ก็เป็นแบบนี้ก็ได้นะครับ organizer นะผม ถ้า คิดว่าโอ้ฉันเอากลางอยู่อะไรเงี้ยก็จัดตามนี้ได้เลย แล้วแผนนี้ก็เป็นหลังห้านะผม สังเกตว่า RB ตัวนี้จะยืนสูงกว่านี้นิดนึง เพื่อวิ่งขึ้นมาเติมเกมด้านบนนี่ผม ถ้าเรามี box to box จะช่วยประคองเกมต่อบอลกันขึ้นไปด้านหน้านะผม หรือว่าตัวนี้ก็ได้แต่ว่าตัวนี้มันจะไม่ค่อยทำเกมรุกนะไม่ใช่มันไม่ค่อยขึ้นไปจบสกอร์หรือว่าขึ้นไปยิงช่วยนะส่วนมากจะ สร้างเกมรุกอยู่ในแถวนี้มากกว่า ลงมาต่ำๆแล้วก็ขึ้นไปนี่ ก็คือมันเป็น playmaker ตัวต่ำอ่ะมันจะไม่ขึ้นเยอะ ถ้า AMF จะยืนแถวนี้นะครับ บางทีบางจังหวะก็ขึ้นไปยิง ก็ได้นะผม แต่ถ้าเป็น box to box อ่ะเต็มนะครับ ขึ้นเหนือลงใต้อ่ะ RB ก็เหมือนกันนะผมเซนเตอร์สามตัวยืนเรียงกันเลย จัดยังไงดี ถ้า <coughs> เอาตามที่ผมถนัดนะ ผมจะเอา Destroyer สองตัว แล้วก็บิวอัพหนึ่งตัวไว้ตรงกลาง แต่ว่าอันนี้มันผมให้ดูคร่าวๆก่อนนะของผมนี่เพิ่งได้จอห์นสโตนมา จอห์นสโตนเป็นบิวอัพหนึ่งตัว บาสโตนี่ก็เป็น extra frontman เล่นดีนะบางจังหวะที่เราดึงออกไปมันจะวิ่งขึ้นสุดเลยนะไอ extra frontman อะ playing style เนี่ยมันจะขึ้นช่วยเกมรุกเรา ถ้าเราดึงออกไปนะ ถ้าเราไม่ดึงก็ไม่ค่อยขึ้นไปเติมส่วนมากจะยืนดักดักแต่ถ้าเป็นบิวอัพนี่จะยืนปักหลักเลย จะไม่ค่อยขึ้นไป ช่วยเกมรุกเท่าไหร่ Destroyer หนึ่งตัวก็เป็นตัวทำลายเกมผมว่าทุกเกมต้องมี Destroyer นะ สักหนึ่งตัวก็ยังดี ทุกแผนทุกการเล่นของเราเลย เอาไว้ทำลายเกม รุกฝั่งตรงข้ามนะผมมีสองตัวก็ดี แต่ว่าต้องควบคุมให้ดีหน่อยเพราะว่าชอบตำแหน่งนะครับ หรือว่าบางคนถนัด Destroyer สองตัวก็จัดได้เลย นี่ มีตัวนี้ด้วย เปิดไปวันจันทร์ที่แล้ว ได้แต่กองหลังกองหลังสองตัวแจ็คกริตหนึ่งตัว นั้นไม่มีรูเบนเดียสสักตัว มีนี่แหละ อาคันจี้กับจอห์นสโตน ถ้าถามผมผมชอบอาคันจี้มากกว่านะเล่นดีนะผมมีร่างธรรมดาอยู่ เล่นดีอาคันจี้ นี่ ก็ประมาณนี้ Destroyer สองตัว หรือว่า extra frontman หนึ่งตัว extra frontman นี่ก็เล่นคล้ายๆกับบิวอัพแหละครับ แค่มีจากบางจังหวะที่จะขึ้นสูงกว่าแค่นั้นเอง รักษาประตูก็ตอนนี้กำลังฟอร์มดีนะ ฟอร์มดีนะเชนสนี่นะผมเซฟดีนะครับตัวนี้มองข้ามไม่ได้นะเอาเราคล้ายๆกับนอยเออร์ล่างสองเลยตัวเนี้ย โอเค แผนคร่าวๆก็ประมาณนี้นะผม ก็ลองไปจัดกันดูครับที่จริงก็ผมทำมาให้ดูเป็นพื้นฐานเฉยๆนะครับแต่ว่าเราเล่นตามที่เราถนัดได้เลย ปรับเปลี่ยนตามแผนเราตามที่เราถนัดตามสูตรตามอะไรเราผมก็ไม่ได้เล่นเก่งอะไรมากมายแต่ว่าผม แนะนำสำหรับพี่ๆเพื่อนๆที่ยังจัดตัวยังไม่เก่งหรือว่าอะไรก็เข้ามาดูคลิปผมได้นะผมรีวิวแผนบอกจัดตัว แนะนำ โอเควันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมอย่าลืมฝาก กดไลค์ไว้ให้ด้วยนะแต่ว่าผมเปลี่ยนชื่อช่องใหม่แล้วผมก็ อย่าเพิ่งห่างหายกันไปนะผมเดี๋ยวผมไปหาแผนมาให้อีกตอนนี้ผมเซฟไปได้อยู่ประมาณ สัก5แผนนี่แหละแต่มันเหมือนเป็นแผนเก่าที่ว่าโดนลบมาแล้วครับแล้วเขามารีใหม่เป็นอย่างนั้นมากกว่า แผนใหม่ก็มีแผนนี้แหละ โอเค วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะผมสวัสดีครับ